<laughs> ขอตรวจพาสปอร์ตหน่อยสิยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์ขอตรวจพาสปอร์ตหน่อยจ้า
เฮ้ย มึงได้ข่าวนั่นเปล่าที่ว่าซาต้าสังคังลามถึงคอแล้วอะ
เหรอจริงเหรอนี่มันสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอมันอาบน้ำบ้างปะเนี่ย
ล่าสุดได้ข่าวว่าเป็นขี้กาขี้เกื้อนด้วย
ตัวของผมและเป็นพัสดีมีหน้าที่ในการตรวจพาสปอร์ตว่าไงยันเทลขอตรวจพาสปอร์ตหน่อยสิเฮ้ยคนเถื่อนนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะพัสดีบ้านไหนมันตรวจพาสปอร์ตวะเนี่ย ฮะ อะไรนะซาต้าสังคังลามถึงปอด
อีไอ้นกทุเรศเฮ้ยซาต้า
โอ้ย
จะบินมีพาสปอร์ตเนี่ยขอตรวจพาสปอร์ตหน่อยสิวะนี่ไง
โอ้ย โอ้ย โอ้ยใช้ใบขับขี่แทนพาสปอร์ตได้ไหมอะ ฮะ อะไรนะซาต้าติดสังคังลามกระทั่งใบขับขี่
อีไอ้นกเชื้อโรคเนื่องจากการทำงานของเรานั้นเราจำเป็นที่จะต้องตรวจพาสปอร์ตของทุกคนคุณเป็นสกอยคุณมีพาสปอร์ตการเป็นสกอยหรือเปล่าฮะเทล
ยิง ยิงเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย ล่าสุดกูเป็นสกอยเลยเหรอเนี่ย ฮะ อะไรนะ ซาตาเป็นสังคังกระทั่งนิ้วก้อย
อีไอ้นกน่ารังเกียจอ้าวคุณซาต้าคุณบินตกใช่ไหมเมื่อกี้คุณมีพาสปอร์ตได้ยังฮะ
บิน บินโอ้ โอ้ แม่งเอ้ยพูดซะจนกูไม่มีแรงบินเลย
อาจจะ
บิน
นี่คุณซาต้าคุณจะบินไม่ได้นะคุณต้องมีพาสปอร์ตก่อนเลย
บิน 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 พาสปอร์ตไม่มีหรอกมีแต่ขนน่ะจะเอาไหม
อะไรนะซาตาเป็นสังคังกระทั่งขน ว้าวอีกูหมดคำจะพูดกับไอ้นกทุเรศนี่คุณซาตาผมขออนุญาตตรวจพาสปอร์ตคุณหน่อยเห็นบินหลายรอบแล้วไม่อยากจะโชว์พาสปอร์ตสักที
โอ้ย โอ้ โอ้ ก็บอกแล้วว่ามีแค่ใบขับขี่อ่ะ
ฮะ อะไรนะซาตา
พอแล้วไอ้สัตว์
อีไอ้นกขี้หงุดหงิดเฮ้ยสาวๆขอตรวจพาสปอร์ตหน่อยสิ
โอ้ยแต่หนูขี่รถเมล์มานะ
รถเมล์ก็มีพาสปอร์ตขอตรวจแกนี่ฆ่ากันเลยยังไงเนี่ย
รถเมล์บ้านป้ามีพาสปอร์ตหรือไงบ้า
หืม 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 มึงอย่า ขอตรวจพาสปอร์ตก่อนเว้ย แล้วก็ชนะแบบไม่มีใครมีพาสปอร์ตสักคนโดยเฉพาะไอ้ซาตาทั้งที่อยู่สายการบินไม่มีพาสปอร์ตติดตัว อะไรนะซาตาสังคังติดตัวเต็มเลยเหรอโอ้โหทุเรศอีไอ้นกไปอาบน้ำ
เดี๋ยวก่อนนะไม่รู้สึกว่าจะมีข่าวมาอีกที่ว่านางไปขึ้นรถเมล์อะซาต้าขึ้นรถเมล์อะ
โอ้โหอย่าบอกนะว่าเอาสังคังไปติดคนบนรถอะ
เปล่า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 ไม่ได้เอาสังคังไปติดคนบนรถ แต่เอาสังคังไปติดรถเมล์เลยล่ะ
อีไอ้สังคังทรานฟอร์เมอร์